วังงา ได้มาพบกับขุนโจรหน้าสิง
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
จิบหายอายวะ
โอ้ย อายแล้วมาเปิดอะไรอย่างนี้เรา
เอาก็อายหน้าดิ
เฮ้ยอย่าไปอายอย่าไปเขินยังไงพ่อมันดูไม่น่ากลัว
เออ
ต้องโหดดิ
เดี๋ยวดูพ่อพ่อจะปล้นจี้ขยี้สวัสดให้น่า
โหด
เอาเลยพ่อ
ดูเดี๋ยว
เอาเท่
อ้าวไปไหนแล้วแม่คุณจ๋า
แป๊บหนึ่ง
มาเอากระตังสิจ้า
แป๊บหนึ่ง
พ่อเขาว่ายายคนเนี้ยต้องหนีมาจากแผนกสูตินรีเวชแน่นอน
ทำไมล่ะ
เอาแกไม่เห็นไงน่ะที่ท้องเขาน่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูว่านี่ดูข้างหลังนะ
เออ
มันเจ๊ดวงแก้วไงไม่รู้วะเนาะ
ถ้า
แม่คุณ
นี่
งานก็มีทุกวันแกเอาเวลาไหนไปทำ
มาสิ
อะไรล่ะ
กันวะ
มาดึงฉันขึ้นไปหน่อย
อาย
เด็กอายุได้เท่าไหร่เองท้องอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดูพ่อ
เอาเลยพ่อ
พ่อจะปล้นจี้ขยี้สวัสดนาง
เออ
พ่อจ๋า
หยุดนะ นี่คือการปล้น มีของมีค่าทรัพย์สินเงินทองสั่งมาให้หมด
น่ารักจริงๆ
อะไร
ให้มันน่ากลัวสิ
อ้าวแล้วมันไม่น่ากลัวไง
ไอ้หมา เราบังหวัน
ไหนฮะ
อะไรนะแล้วเบล
ระแวงไม่กล้ารับแล้วเจอสังฆทานไปเมื่อกี้ อะไรเนี่ย โอ้โหครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โห
โอ้โห
แสดงว่ามึงนี่ให้หวยถูกแน่เลยเนี่ย
นี่เห็นแป๊บเดียวเห็นกูเป็นเจ้าพ่อยางตันไปแล้ว
เนี่ยเจ้าพ่อยางตันกับเจ้าแม่ยางกวง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่
โจรจ๋า
คนถูกหวยก็จะรวย
ขอบคุณครับ
ก็จะรวยเขาเก็บว่าวหน่อย
ทีหลังบอกให้เหมือนเดิมดีกว่า
ขอบคุณนะคะ
อะไรนะครับ
เปล่าเปล่า
ขอบคุณครับเต่าด้วยเต่าด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผูกได้ผ้าสามสีเอาแป้งมาถูแล้วกันเดี๋ยวถลอก ขอบคุณครับ
พ่อโจรจ๋า
ให้มันน่ากลัวหน่อย
ฉันกลัว
เอาดิ
ผมเอง
มึงอะ ไปขู่เลย
กูนะ
เออ
และกูซะด้วย
อืม ไม่เอาลูกลูซิเฟอร์
ชื่ออะไรนะพ่อ
ชื่อลูซิเฟอร์
ผมชื่อพ่อจัง
ให้มันน่าเกรงขามดิวะ
ให้มันน่าเกรงขาม
คนเราเนี่ยไม่ต้องออกเสียงหรอกแค่ท่าทางนี่ก็น่ากลัวแล้ว
อันนี้จริง
เวลาจะข่มคนเนี่ยมันต้องทำไง
เอออกไผ่ ไหลพึ่ง หน้าตึง ตาโต โตอีกนิด โตอีก โตอีกหน่อย โตอีก
อ๋อไอ้เชี่ย ตาจะถลนมาอยู่ตรงจมูกอะ
เออ
ไม่ได้เหรอ
นี่พวกมึงทำอะไรกันเขากลวยหมดแล้วนะ
เออ
โถแม่คุณไม่ทูลหัว ตัวเนื้อเต้นเลยนะ นี่ไปไหนกันเนี่ยฮะ
คือว่าฉันมากับลูกชายสองคนนะจ๊ะ
มากับลูกชาย
ใช่จ้ะ
อ้าวแล้วผัวไปไหนเล่า
เออ เออคือฉันมีแต่ลูกไม่มีผัวจ้ะ
ตายแล้ว
เออ
มีแต่ลูกไม่มีผัว
ใช่จ้ะ
ผัวไม่ดีเหรอ
โอ้ฮะ
ทีหลังเนี่ยนะ
จ้ะ
อย่าไปมองใครไกลๆนี่ในป่าในดงขุนโจรรูปร่างหน้าตาส้นตีนก็มี
เออ
จ้ะ
นะ
หน้าตาดีก็มี
หน้าตาดีๆก็มี
จ้ะ
แม่คุณนี่เพื่อความสะดวกนะ ฉันขออุ้มเด็กหน่อยได้ไหม
เออ
ฉันอยู่กลางป่ากลางดงฉันคุณโจรหน้าสิงแถวย่านบ้านนี้รู้จักฉันดีฉันไม่ทำร้ายเด็กและสตรีมีครรภ์ด้วยนะจ๊ะ
เออพ่อโจรจ๋า
เออ
คือว่าฉันฉันเกรงว่าลูกชายฉันจะตกใจนะจ๊ะ
โอ้ย
พ่อโจรน่าจะมือไม้หนักเดี๋ยวลูกฉันจะขวัญเสียนะจ๊ะ
น่ายังไงแล้วฉันขออุ้มสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมเล่านะนะแม่คุณนะ
เออ เออ พ่อโจรไม่ทำอะไรลูกฉันแน่นะจ๊ะ
ไม่ทำไม่ทำฉันสัญญา
จ้ะ
จ้ะ
จ้ะได้ได้จ้ะ
เอ้ ย โอ้โห เอาล่ะ ทีนี้นะ เราก็จะได้มาคุยกันแบบสะดวกสะดวกอ้าวไอ้ชิบหายให้เขาไม่ทำไมเล่า
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
กูไม่ให้มึงเอาเด็กไปไกลๆไปแม่คุณ
จะไปรู้ไหมล่ะ
จ้า
นี่ขอดูอีกสักครั้งจะได้ไหมเมื่อกี้ยังชมไม่เต็มตาเลย
คือเออ ลูกฉันจะตกใจไหมล่ะจ๊ะ
ไม่ตกใจหรอกฉันว่าลูกเธอนะนะมันมันมันดูแปลกๆไปนะ
ทำไมอ่ะ
ไอเด็กคนนี้มันมีสามหัวนะนะ
โอ้ยไอ้ที่แกเห็นนั่นนมเขา
และกูว่ายังไม่ตัดสายสะดือเลยนะ
ทำไม
ตาซอกแซกเหลือเกิน
ไม่ใช่ อันนั้นเม็ดมะยมดอง
ขอดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ
จ้ะพ่อโจรเบาไม้เบามือหน่อยนะจ๊ะ
นี่ ฉันสัญญาสัญญาไม่ทำอะไร นี่ฉันเชื่อไหม
จ้ะ
ฉันเห็นหน้าเธอวินาทีแรกนะ ฉันก็รักเธอจนสุดหัวใจเลยวันนาจ๋าเธอไม่ต้องลำบากลำบนก็ได้นะ ลูกคนนี้ฉันดูแลได้ เพียงแค่เธอไปอยู่กับฉันไปเป็นเมียฉันคนโจรหน้าสิงได้ไหมเล่า
เออ พ่อโจรจ๋า ฉันวันนานะต้องขอขอบใจในความหวังดีของพ่อโจร ที่พ่อโจรเมตตาในตัวลูกฉัน
อ๋อ
และก็ตัวฉันวันนาแต่ว่า ฉันคงจะไปเป็นเมียพ่อโจรไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไมล่ะ
ถ้าพ่อโจรเมตตาสงสารปล่อยฉันกับลูกไปเถอะนะจ๊ะ
ฉันรักวันนาจริงๆนะ
ฉันขอร้องนะจ๊ะ
และฉันไม่ใช่สเปคเธอตรงไหนนะฮะ
นะจ๊ะฉันกลัวนะจ๊ะพ่อโจรยังไว้ผมทรงฟาร่าเลยเนี่ย
เอ้า อยู่ในป่าในดงมันไม่มีร้าน barber นี่
อ๋อ
แม่วันนาฉันพูดดีๆด้วยแล้วนะ
จ้ะ พ่อโจรจ๋าเมตตาฉันเถอะนะจ๊ะ
จะไปกับฉันหรือไม่
ปล่อยฉันกับลูกไปเถอะจ้ะฉันไปไม่ได้
จะไปหรือไม่ไป
ฉันไปไม่ได้จ้ะ
ถ้าไม่ไปไอเด็กคนนี้ไป
เฮ้ย
ไปจริงนะ
เออไปแล้ว
ไม่กลับคำนะ พูดจริงนะ
เขาพูดจริง
โอ้ยดีใจจะมีเมียแล้วเว้ย
เอามีเมียแล้วดิ
เออ
เขาจะยอม
พ่อโจร
จ๋า
ในเมื่อฉันยอมไปกับพ่อโจรแล้ว
ฮะ
พ่อโจรรักฉันจริงหรือเปล่า
เอารักจริงๆสิ
ถ้ารักฉันจริง ฉันจะเชื่อได้ยังไงคนเราเจอกันครั้งแรก จะชอบจะรักกันเนี่ยมันก็ต้องพูดจาดีๆใส่กันใช่ไหม
ใช่
ก็เมื่อกี้มันแค่ acting เฉยๆ
เขาโกรธแกแล้ว
ยังไงฉันก็ไม่เชื่อใจพ่อโจรอยู่ดีจะให้ฉันเชื่อได้ยังไงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำฉันตกใจลูกฉันก็ตกใจขวัญเสียหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ อ้าว อยากได้อะไรก็ว่ามา
เขาขวัญเสียหมดแล้วแกต้องขอขมาเขา
ได้ดิ
นั่งคุกเข่าลง
อ่ามา
คุกเข่านั่งโอ้โห
โอ้ ไอ้ห่าเพิ่งรู้ นี่พ่อกูมีสามขาเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อันนั้นพ่อเขานั่งเท้าคางอยู่
กันลมกันลม
ยกสองขาหน้าขึ้น
เอาว่าไง
แล้วก็หอนอะไรเอ๊ะ
เอา อุ้ยอุ้ยพ่อมึงนะเนี่ย เฮ้ยมึงตบหัวพ่อมึงเลยเหรอ
อย่าที่อย่าตลกเขาหลักการ
อ่ะ
อ้าวฉันเชื่อใจก็ได้
เดี๋ยวผมก็หลุดแล้วจะถีบให้หายท้อง
แต่ว่าถ้าหากว่าพ่อโจรรักฉันจริง
ว่าไง
ฉันอยากจะขอสัญญาสักสามข้อ
ได้
จะให้ฉันได้หรือเปล่า
ว่ามาเลย
สัญญาข้อที่หนึ่ง
ฮะ
ต้องรักลูกฉันให้มากกว่าลูกตัวเอง
เฮ้ย วันนา ลูกฉันก็มี นะ แต่เธอจะมาขอสัญญาให้ฉันรักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเอง จริงไหมวะ
จริงพ่อ
มันเป็นไปได้ยังไง
ไม่ได้
ได้ที่เจ้าเมียจ๋า
สัญญาข้อที่สอง
ว่าไง
ต้องกลัวเมียให้เหมือนกลัวแม่
โอ้แหม แม่คุณแม่คุณหัว แม่กูเองยังไม่กลัวเลย
เออ
นะจะไม่กูกลัวมึงจริงไหมวะ
จริงพ่อ
ได้ที่จ้าเมียจ๋า
แล้วหันมาถามความเห็นกูทำไมเนี่ย
ว่าไงอีก
สัญญาข้อที่สาม ถ้าหากว่าลูกชายฉันโตขึ้น ห้ามบังคับให้ลูกฉันออกปล้นเด็ดขาด
ตกลงสัญญาสามข้อที่ให้เจ้าได้
พ่อมีสัญญาไหม
ยอมเขาหมดเลยไงพ่อ
เออได้หมดทุกอย่างนะโอ้
อย่าลืมสัญญาสามข้อ
หายใจออกยังไงวะน่ะ
ทำไมนักหนาเนี่ย
สงสัยอะไรนักหนาฮะ
เออแล้วแล้วขนนกซื้อมาจากไหนเนี่ย
เอ้ย
ทำไมล่ะฮะ
มันก็แมทกับชุดพี่เหมือนกันนะ
นี่ไม่ต้องสงสัยแต่เมื่อก่อนพ่อฉันเป็นตุ๊ด
ก็ตุ๊ดพ่อมึงอะสิ ฮะ
เป็นคนดีที่สุด
เธอดีที่สุด
ผมน่ะนะคุณโจนาสิงห์
อย่าลืมสัญญาสามข้อ
มา
ที่ เราขอ เอาไว้ ถ้าท่านทำตามไม่ได
กินนุ้ยให้ดี้นะพี่ชอบกินนี้มากเลย
แล้วฉัน จะไปที่อื่น โรคจิตหรือไงฮะ
นี่แกบ้าไปเนี่ยเป็นลูกกระสือป่ะมาล้วงตูดเขาเนี่ย
เล่
เฮ้ยแต่คนนี้เล่นลิเกลืมเพศตัวเอง
พี่จะขอเลิกเป็นเสือ พี่จะขอเชื่อทุกคำ พี่จะขอเลิกเรียม
สัญญาแล้วนะ
จะฟังทุกคำเมียยืน จะล้างบาปสาบเสีย จะนอนเลีย
โอ้ย ร้องอะไรทะลึ่ง
จะนอนกราบเมีย
เออ
ทุกคื
อ่า
น
อย่าลืมสัญญาก็แล้วกัน
สาธุ
เอาราชบุตร
อะไรกลับบ้าน
ไปจ้า
เพื่อชีวิตของราชบุตร
แม่วันนา
เราก็ยอมทำทุกอย่างไปอยู่กับน้องนะคะ
ไม่ทูลเม็ดทูลหัว
ไปไปเฮ้ยพ่อมีเมียใหม่เว้ย
เฮ้ยมีเมียแล้วเว้ย
สิ่งที่แม่นมทำเพื่อปก